สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรนะครับ จะเป็นคู่อะไรกันบ้างเดี๋ยวโค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์ ให้ทุกท่านได้ฟังครับตามสไตล์ฉบับของโค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนะครับระหว่างทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติโครเอเชียนะครับเนื่องจาก นัดนี้นะครับจะเป็นแมตช์ที่ทีมชาติอังกฤษครับจะได้เป็นเจ้าภาพในกลุ่มของตัวเองนะครับแล้วก็เตะที่สนามเวมบลีย์นะครับสนามกลางของอังกฤษนะครับคู่นี้นะครับจะทำการเตะเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับหรือสองทุ่มของบ้านเราค่ำคืนนี้นะครับ ผลงานนะครับที่ว่าอังกฤษกับโครเอเชียพบกันนะครับนัดล่าสุดครับในปี สองพันสิบแปด นะครับ อังกฤษครับเอาชนะโครเอเชียไปสองประตูต่อหนึ่งในยูฟ่าเนชั่นแนลลีกนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ อังกฤษ ช่วงหลังๆมาครับทำได้ดีกว่าโครเอเชียนะครับ ทีมชาติอังกฤษนะครับลองมาเช็คฟอร์มห้าหลังสุดของในรายการนี้นะครับในรายการฟุตบอลอ่ายูโรนะครับรอบคัดเลือก ในปี สองพันสิบหก นะครับอังกฤษแพ้ไอร์แลนด์ หนึ่งสอง เสมอสโลวาเกีย ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะเวลส์ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนโครเอเชียนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากตอนนั้นนะครับแพ้โปรตุเกสช่วงต่อเวลา ศูนย์หนึ่ง ชนะสเปน สองหนึ่ง แล้วก็เสมอเช็ก สองสอง ในปีในยูโรปี สองพันสิบหก นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดทั้งสองทีมที่ล่าสุดนะครับที่ได้ทำการเตะพวก friendly match แล้วก็รอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกนะครับอังกฤษนะครับนัดล่าสุดก่อนที่จะมาเตะฟุตบอลยูโรนะครับเอาชนะโรมาเนียหนึ่งประตูต่อศูนย์ในแมตช์กระชับมิตรเอาชนะออสเตรีย หนึ่งศูนย์ กระชับมิตรแล้วก็ชนะโปแลนด์ สองหนึ่ง ในคัดฟุตบอลโลกนะครับส่วนโครเอเชียนะครับ แมตช์ล่าสุดนะครับแพ้เบลเยียมนะครับ ศูนย์หนึ่ง ในกระชับแมตช์กระชับมิตรแล้วก็เสมออาร์เมเนีย หนึ่งหนึ่ง ในแมตช์กระชับมิตรเอาชนะมอลตา สามศูนย์ ในช่วงคัดฟุตบอลโลกนะครับโอ้โหถือว่าโครเอเชียฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วง หลังๆนี้นะครับ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมเนี่ยทีมชาติอังกฤษนะครับตอนนี้ได้ถือว่าได้กุมความได้เปรียบเป็นอย่างมากในการเป็นเจ้าภาพนะครับ อังกฤษนะครับของกุนซือกาเรธ เซาเกตนะครับเพิ่งจะเอาชนะโรมาเนีย หนึ่งศูนย์ พอถึงว่าทีมอังกฤษเนี่ย ตอนนี้เราไม่ใช่ว่านักเตะคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บบ้างครับก็มีเพียงแค่แฮร์รี่แม็กไวร์นะครับที่ กลับลงมาสอบแล้วแต่สภาพความฟิตยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นคนอื่นๆเนี่ย ของกุนซือกาเรธ เซาเกตเนี่ยน่าจะ ผ่านความฟิตแล้วก็ตัวเนี้ยอังกฤษถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างเต็งแล้วก็เนื่องจากมีนักเตะหลายๆคนที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ส่วนกาเรธ เซาเกตนะครับน่าจะมาด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับคือผู้รักษาประตูน่าจะเป็น จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับน่าจะใช้ลูกเก่าของพิกฟอร์ดนะครับในการเป็นมือหนึ่งนะครับ สามเซนเตอร์แบ็กคือคายวอลเกอร์นะครับจอห์นสโตนแล้วก็ลูคชอนะครับส่วน กลางสี่คนนี่เป็นคีแลนชิปเปียนะครับดีแลนไลท์นะครับ เควินฟิลิปนะครับแล้วก็เบนชิเวลนะครับ ส่วน คู่อ่า สร้างสรรค์เกมครับได้เป็นเมสันเมาส์กับแจ็คกิลิช กองหน้าตัวเป้าได้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับอังกฤษถือว่า ตอนคัดฟุตบอลโลกฟอร์มหลังๆเนี่ยทีมถึงแม้ว่าจะยิงได้น้อยแต่เป็นการ rotation นักเตะนะครับส่วนโครเอเชียนะครับรองแชมป์โลกนะครับของกุนซือซัสโกดาลิชนะครับ เพิ่งพ่ายให้กับเบลเยียมไป ศูนย์หนึ่ง สภาพความฟอร์มความพร้อมนะครับอาการบาดเจ็บของเดยันลอบเลน กองหลังก็ถือว่าต้องเช็คสถานะอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆน่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะลงมาสู่สนามหมดครับพวกลูก้าโมลิชที่เล่นให้กับทีมชาติทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดนัดนะครับก็น่าจะได้ลงนะครับโครเอเชียครับน่าจะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ลิวาโลวิชเป็นผู้รักษาประตูนะครับโอ้โหส่วน นักเตะอย่างพวกมาเตโควาซิชจากกองกลางจากเชลซีนะครับ อันเต้เลบิชนะครับแล้วก็ลูก้าโมลิชอีวานเบลิซิชแล้วก็บูโน่แพโควิชพวกนี้ คือเป็นนักเตะที่ น่าจะได้ออกสนามเพราะว่าเป็นตอนนี้โครเอเชียถือว่าเป็นทีมที่หมามืดแล้วก็เล่นด้วยระบบทีมชาติจริงๆคือด้วยระบบทีมไม่เน้นซูเปอร์สตาร์คือมีตัวเก๋ากับตัว เขาเรียกว่าตัวเก๋ากับตัวผสมลงกันกับตัวสดนะครับ จากทัศนะนะครับคือตอนนี้อังกฤษถือว่ากลุ่มความได้เปรียบจริงๆคือได้เตะลงที่สนามเวมบลีย์ อังกฤษก็ถือว่าเป็นทีมที่ตอนนั้นได้อันดับสี่ของฟุตบอลโลกและตอนนี้อังกฤษนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นทีมที่ หลายๆคนมองเป็นม้ามืดแต่จะเป็นม้ามืดที่ล้มในบ้านของตัวเองหรือเปล่านะครับ มันเหมือนกับว่าตัวนี้โครเอเชียผสมเป็นนักเตะที่จอมเก่าอังกฤษนักเตะที่จอมสด ต้องมาดูว่าสภาพร่างกายนะตัวนี้ทีมชาติอังกฤษจะเป็นยังไง กับการแต่ดูการที่อุ่นเครื่องมาแล้วอังกฤษก็ถือว่ายิงได้น้อยแต่เป็นการ rotation นักเตะนะครับ แบบนี้นะครับโค้ชเตี้ยฟันธงให้ที่อังกฤษเอาชนะโครเอเชียสองประตูต่อหนึ่งและหนึ่งประตูต่อศูนย์ฟันธงนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมครับ ขอให้ช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ดีๆต่อไปและสร้างสรรค์คุณภาพงานต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม